นั่นนั่นเอาแล้วได้พี่น้อง
โอ้ปลาดุก
เอาปลาก่อนครับ มันละลูก
โอ้ย งามครับ
แง่งแข็งแท้
ดึง
ดืดๆจะได้ลูก
ดึงครับดึง
โอ้ปลากุ้มตัวลูก
นี่ยังปลากุ้มครับเกล็ดมันจะละเอียดครับนี่
โอ้ย
เฮ้ยที่กินล่าสุดเลยพ่อนี่
โอ้โหมันละได้เอาขึ้นโคกซะก่อน
เมื่อกี้จำไปสู้มันโอ้
พูดอ่ะ
โอ้
คือแน่นอนเดี๋ยววะ
มาพี่น้องครับบัดนี้
ข้างโคกพี่น้องมันจนแห้ง
ลุยลุยด่างต่อครับ
โอ้ย
ปลายังล่ะครับพ่อนั่นปลากุ้มครับ
ตอนสอน ปากกุ้มแล้วลูกใครอยู่มีทันเนา โอ้ มันแห้งแล้วมันละปดเนี้ยพี่น้องเอาน้ำหดกันเด้อ แห้งคอรอ
อ๋อ มองกันบ้างเหมือนครับ
เออมันขาดวังตัวลูกนั่นเอง น้ำแห้งขาดวัง
เดี๋ยวให้พ่อหน่อยโอ้ปวดได้แล้วครับ
ได้เลยเด้อพี่น้องเข้าถุงก่อนครับ
อันนี้ปลากุ้มกับปลาสูตรตัวเป่งๆเลยครับ
อันนี้ปลาสูดบานนี่ นี่ ได้ปลดเอาปลาฮื้อไปนำแล้ว แต่ว่าปลดเอาปลาก่อนเนาะลูกนะค่อยฮื้อเนาะเราได้ฮื้อง่าย โอ้ ด่างคักแท้ พี่น้องเอ้ยผ่านบุญพูด <laughs> เอาแล้วบ่ บักใหญ่เบาติปลาเถอะ
โอ้ ปลาคอใหญ่
ยกโซ่พี่น้องมึงดู
โอ้
<laughs> ห่อจะก่อนได้ล่ะโอ
โอ้
จบเจ้อยุกเกือบโลไปต้นหน่อยไหมหมานแล้วหมานแล้ว
ครับ
ฮะเข้าลุ้นแค่เดียวละ โอ้เยอะมึง นั่นนั่นเอาแล้วได้พี่น้อง
โอ้ปลาดุก
เอาปลาก่อนครับ มันละลูก
โอ้ยยังงามเลยครับผมตัวนี้
ปลาตัวปลาดุกไหม โอ้ย
โอ้ ย งามครับ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น หยุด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  อย่าตีงห้อยยาน อย่าตีงห้อย ยานแง่งมันพี่น้องเลย ได้การแล้วได้การแล้วเอาตีเอ้ย
งามอีหลีครับ
แง่งแข็งแท้ เดี๋ยวก่อนเด้อ
พูดนะ
ที่เลยละแง่งมัน พดกำลังจะได้พี่น้องพุ่นนะตัวปลาดุกไหมอู้ แล้วยังงามแต่ว่า
งามครับ เงียงหัก
หักแล้วได้ลูกเรียบร้อย
นี่แล้ว มารุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไป
โอ้โถขี้เหงื่อมองนี่พิลึกเลย
อันนี้สิยามเอาปลาก่อนแม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูกยามมาปลาสักก้อนยังละฮือมันละฮือง่ายกว่า
ครับ
จับตัวเดียว อาศัยว่า หาปากคอแล่นมาคาบอีก ทั้งหอยทั้งปลาตัวนี้ไหม
ปลาได้ครับพ่อเนาะมีปลานะครับ
โอ้ หอยกินปลา โอ้
แม่นบ่ครับ
แม่นหอยกุ้มขั้นกิน แต่ว่ามีทันได้เน่าเด้หอยกินครับพี่น้องปลากุ้มแล้วมีแต่แม่งามๆแต่ว่าปลากุ้มนะ
หอยกินปลาตาตัวโคโล
อืมมากุ้มขั้นกินปลาสิ ตากแห้งได้สบายปลากุ้มเนื้อดีแท้เด้ โอ้หนาวจังหน่อยเด้พี่น้องเลย
นี่ครับบรรยากาศร่มเย็นๆ
นี
นี่ครั่บ หอยกินครับ
หอยกุ้มขั้นกิน
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้มีแต่หอยขั้นปั๊บ
อืมพุ่นส่วนปลาดุกอีกแล้วพ่อพุ่นเนาะ
ปลาดุกนี่
แม่นครับ เฮ้ยปลาบู
โอ้ตู้
โอ้โห
ส้มเรามีเห็นพี่น้องเอ้ยนะ
โอ้
เฮ้ยปลาบูเอาติ ที่แรกยกขึ้นว่ามันมาหอย เบิ่งก็คักหอยปลาบูอ่ะ อืมได้การได้การ หามองออกกันได้พี่น้องเลย ห่อปลาลุ่มเลย
โถ
ห่ออย่างคัก
เต็มมือ เขาในถุงเลยได้ครับปลาบูครับ
เอาถุงแล้วพี่น้อง
หลุดต่อไปครับผม
ได้ละปลาดุก
พูดนะปลาดุกหนวดบักใหญ่บักเง่า
โอ้นี่มันตายบ่ลูกตัวนี้คือเป็นรังงางนะนี่คือมีดินว่ะ
งาม โอ้โหตัวที่สี่ปลาดุก
โอ้ตายอีหลีแข็ง มีท่านได้เยอะได้เปล่า ได้แต่ปลาดุก ลงมาว่านเด้อ ได้แต่ปลาขาวก็ปลาดุก เออเบาจั่ว มีท่านได้ตายคักลูกแต่ว่ามันมันมันเมือดแห้ง
เน่า
พุดถึงก็ได้พี่น้อง ตายละละบาทเนี่ย เพราะว่ามันตายมีทันได้ตายเลยยังติ่งอยู่ แต่มันเหี่ยวแล้ว
ทวน
ฮะเอาถุงแล้วพี่น้องยันลูดมือ
<laughs> ตัวใหญ่
โอ้คือพันลูกอุ้มคักแต่เนาะ
ไปยามต่อครับ
เออแต่ปลาขาว
โอ้โห
บ้าเอ้ย โอ้ปลาขาวสูตรมีแต่ตัวโอนเด้ แต่จะอ่อนคือเพลินนี่
อ้วนพี่ดีเต็ม
<laughs> อ๋อทั้งเลยแล้วลูกคือเป็นแล้วนี่
โหดเลยครับ
หูดตาเลยเนาะ
ครับพ่อ
ดมอยู่ดอกหกเซนอยู่
ทางทาง โอ้
ได้แล้วได้พี่น้องบาทนี่
เฮ้ยเต็มถุงเลยครับก็ปลาวานเหียนี่ครับ
ใส่ถุงก่อนได้ครับ ฮะ
พ่อจะเห็นปลากาอยู่นี่ครับแถวๆนี้แหละครับ
ต้องเลยเดี๋ยวก่อนได้
ปลากานี่ครับ
โอ้เมียนอีหลี ครับตัวปากกาสดๆ
กาใหม่ๆสดๆงามๆเลยครับนี่ เฮ
นี่พี่น้องนี่ดึกๆเลย
้ย
ไปเลยเจอปลาใหญ่แล้วบ่ติ ว่า
หย่อนว่า โอ้โหปลาบอด หย่อนว่ากูด่างแล้วพร้อมครับ
เออ เลิกก็ได้การแล้ว <laughs> เออ
ไปครับหลุนพ่อน้อมพ่อหน่อยไปเรื่อยๆครับ
โอ้เจอปลาบูใหญ่แล้วพี่น้อง
โอ้ <laughs>
เจอปลาบูใหญ่แล้ว เพื่อ โอ้โหตายโคโล ให้อยู่ตายไม่อยู่ เฮ้ย เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ฮะ อัน ที่แรกว่านแหมีทื่อเบ้าไปบายรวยลายมันปลาเสริม ปลาเสริมใหญ่ นี่มันปลาขาวดอก มีแน่คือเดียวละ คำเห็นอยู่แต่ว่าตอนว่านเสริมมันมีทื่อ แต่ว่าตอนที่แรกว่านมีถึง ปากกาครับพี่น้อง <laughs> ข้าคุยกับพี่น้องอยู่ <laughs> เมื่อนี้เพิ่นละมาหาปลาหลายเด้อครับ เพิ่นกำลังโซ่เดี๋ยวออกมา
จะมาเต็มพืชเลยดิ
ดีไดฮื้อมองขึ้นกันน่าสนอก พี่น้องมาตึกแหเสียมองแน่มา หาปลาวานแหมันละเครื่องสนอก เก็บขึ้นก่อนบาทนี่
โอ้ปลาเข็งตัวนี้
ปาดโทปลาเข็งกระไดแม่นธรรมดาเด้มาเลย
โอ้เหลืองงาม
<laughs> ได้การได้การ บ่ ตัวปลาเข็งครับพี่น้องบักใหญ่เลยเสือถุงกันเด้อ อ่ะอาตีเอาอีกแล้วบ่ปลาค้อใหญ่แล้วบ่
<laughs> หกเส้นครับพี่น้องครับ
อ่า อัดลูกปุ่ม
ของ
พื้นด่างก่อนเด้อ
ไป
ไปเลย
โอ้ย
เว้ยติดสองมองนี่
ปลาขาวสูตรครับผม นี่ที่สองเฮ้ยปลา
อันนั้นปลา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 กลุ่มตัวลูกตัวนะอันนี้ปลาขาวสูตร
กุ้ง ครับพ่อ
คน หลอดตาเลยละหลุดนะ โอ้โอนเถอะเนาะปลาไหม
เมียนครับ ปลาขาวสูตรนี่โตแบบอ้วนๆเป่งๆ
มีแต่ตัวโอนงามๆปลามีอื่นมากินแต่ว่าแปลกว่าปลานิลที่
เข้าปล่อย
ปล่อยไว้สองถุงนะไม่เห็นจักตัวครับพี่น้อง
แล้วเขา
หรือปลาแนวอื่นไล่กินเมดบ่สนอกตอนมันยังน้อย หรือว่าน้ำมีทันแห้งอะไรมีทันเห็นเนาะ
ครับ
รุ่นต่อครับ
อืมปลากุม ไอ้
ตัวปลากลุ่มกันเนาะ
คำขวัญกาฬสินธุ์ยังเหรอครับ
โอ้มีเมียนปลากุปลากระบอกได้ลูกเนี่ย
ปลากระบอก
ผู้ไทยว่าปลากระบอกโหแข็งแต่ผู้ลาวว่าปลาสร้อย
โอ้
ปลาถดขาหกเซนนี่มันธรรมดาเด้ปลาสร้อย โอ้ยหลุดมือเสียละดินแห้งแท้
ปลากุมมันสิเป็นเกล็ดหน่อยๆเนาะครับพ่อเนาะอันนี้มันเป็นเกล็ดใหญ่ๆ
แม่น เก็ดแหลบนี่เก็ดไง
พู้นน่ะพู้นน่ะโอ้ย
เอาถุงกันได้พี่น้อง
เสียงรถพ่อแม่พี่น้องขับรถมา
เพิ่นเรามาหากินแล้วลูก
มาเบิ่งเขารถ
เสียงรถสร้างถังฟังเสียงเสียงมิซู
อ๋อ Transformer
ท่านฝ่ามือแม่นอยู่บ่เสียงหุยอยู่บ่
<laughs> ครับ ครับ Transformer มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้ลงมาเด้อ มีละ ว่าว่าหมอถังมาแล้วสันเดาะท่านฝ่ามือเพิ่น <laughs> รถประจำตำแหน่ง ตึกตึกจะได้หลุมมองเลยวะ ทับไปนี่บ่ แม่นบ่ ตึกตึกตึกว้าย
โอ้ย
ติดปลาสะแงงเสยด่างหกเซนโอ้ยแน่นอนแต่ว่า ด่างหมานถือทอดปลาน้อย ปลาสะแงง
สังยังสังยังน้อย
หกเส้นหมดได้เบามันคือยังมาห้อง <laughs> แปลก
ครับนี่ถังแล้วครับ
เอาอุปกรณ์ไปเลยมาน้ำดาวรถไหลรถไหล
ถังถังครับโอ้รถรถรถไหลรถไหลรถไหล โอ้โห
โอ้ยคัดเก๋เนี่ย
โอ้โห
ตกเจอมัดยันโคมมอเตอร์ไซค์เลย
ยังเท่เลย
ไหลไปประมาณแหนนึงนี่ละเหลียวไปลุดๆโอ้ห่วยวะ หมดแต่ละมา
หึหึ
ดืดๆอยู่ได้ลูก
ดึง ดึงครับดึง
ปลาเผือนอย่าว่าได้ปลาแสงแงคือเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือดึงดีแท้
โอ้ปลากุ้มตัวลูก
นี่ยังปลาคุมครับเกรดมันจะละเอียดครับนี่
โอ้ย โอ้นี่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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหเฮ้ย ปลากุ้ม <laughs> ปลากุ้มปลากุ้ม ฮะ อันท้อบอก ทัดมาอีกจักหน่อยนึงเสิงเสิงไหมเดี๋ยวดำคอรอทางเทิง
พี่ครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยละ
ทำเราลูดมือวางหัน เออแถวนั้นแหละเอาติ เฮ้ย นี่ เรียบร้อย
ไปครับ
เมื่อแต่ละมาลูก
นี่
เออได้การละเบา โอ้ยสุดยอด มาไปสั่งมาตึกแห่ โอ้ยมามาตัวเปล่าวันนี้
นี่ครับ
สุดเลยครับหกเซน
ตอนนั้นพอใส่อยู่ระดับนี้บ่ครับพอครับ
ระดับน้ำตอนเซอร์เมื่อวานนี้ละ มันแห้งลงได้ป่ะ
ครับ
เออสุดแล้วเบาจั่ว
ที่นี่รุ่นที่ครับผม เฮ้ยที่ที่ล่าสุดเลยพ่อนี่
เรื่องล่ะ ก็เป็นอันนี้ ยัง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 
โอ้ปลาคอติด
โอ้โหมันอะไรเอาขึ้นโคกซะก่อน
เมื่อกี้จำไปสู้มันโอ้
พูดอ่ะ
โอ้
ว้าว คือแน่นอนเดี๋ยววะ ขึ้นฟังก่อนแล้วรุ่น
นี่จำมาสู้มันอยู่หมู่นี่เหรอครับพ่อแล้วมันโดดเสื้อดัง
ละแม่นแล้วลูก ฉันเดินลงมาพันด่างเลยผมว่าว้าว เจอของไงจนได้ โอ้ เอาเขาปลดคาถุงแล้วเนอลูกยังไงได้
ครับ
อืมจักไปเลยจะได้บาท <laughs> พอดีกับปลดด่างพันลุ่มอุ้มเลยแล้วลูกเอ้ย
จำเหยียบมัน ครับ นี่อยู่กล่องแบบเปิดจับไปท่านครับ
<laughs> อ่ามีรุดตัวสังไงในป่านนี้ล่ะ
จะกินปลาขาว
โอ้ปลดคาถุงแล้วพี่น้องละได้ห้ามลูดมือมันมีได้กินได้เนาะ ตัวงามอยู่นี่ กำ มียาหุ่มหมดตัวรุ่นนี่ นี่
เขาแล้วเขาแล้วโอ้เด็ก
<laughs> เรียบร้อยกูได้พี่น้อง ป่าไหม
เต็มถุงหอยยัง
ล้างก่อนล้างก่อน สูตรนี้เดี๋ยวได้เอาเมื่อปลดวานหมดแล้วสั่งนี่ นี่ใครได้เนาะ กูสามเส้นห้าก่อนเด้อพี่น้องบานนี่ โอ้ยจักเลยอย่าได้ของหันปะคอพันถึงกับพดได้ครับ
ปลาคอแบบตัวขมะ โอ้ปลาขาวปลาหน่อย
ปลาถูกปลา ขาวหน้ามีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องเลย
ครับ
พูดล่ะจุ่มสามมองนี่
โอ้โฮ
ห่วยมันก็ไปเตามาเสื้ออีได้นอลูกพี่น้อง
ครับ คันมันบ่แห้งก่อน เพิ่นสิเปิดเครื่องยามใดนี่ครับพ่อ
แต่จักเลยแต่พ่อก็ละถือออกมานำอยู่เนาะคันเพิ่นมีท่านได้เปิดเครื่องก็ละเสื้อไว้อีพุ่นน่ะ
ครับ โอ้ย
ไปจะอ่อนเด้อพี่น้อง
หอยต่องแต่งต่องแต่ง
นี่หอยพุ่นเด้อนี่หอย
หอย
ทั้งหอยทั้งปลาเข็ง
พู้นน่ะ
เมื่อพดบานน้ำเดียวพุ่นละ
ปลาปลาขาวจ้ะพ่อ
ปลาขาวดุต่อไป
อืม ติดเต็มเลยครับพู้นน่ะ
พุ่นอ่ะ
โอ้โฮ
ขนาดยามมาน้อยๆนี่ เมื่อมันลักถือแต่มองนี้ก็ไม่จักก็ห้อยถือไปเรื่อยๆอยู่ลูกนะ ปาดจีโถ ฮะ ได้การอยู่ได้เอาทีเอ้ย ว่าได้เอามือปลดบานพุ่นละ <laughs> แม่น <laughs> ปลาค้อใหญ่มีมาพันนี่บ่โอ้หอยเสรีนี่คุ้มกินปลาตาย
ต้องไปไล่มาจากจากนี้
พูดอะปลาเข็ง พี่น้องเอ้ย ล้างไปน้ำแล้วลืนนี่ <laughs> แต่ปลาทั้งหมดบ่ติ ปลาเข็งปลาบู่ทึ่งปลาขาวพี่น้องเอ้ยพูดอะ เป็นปุ่มเป็นโง่นเห็นทึ่งหอย
โอ้โฮ
หอยเสรีแล้วยังมาหากินปลา
ตายมันมันกินเด้
ปดหอยไปนำ ปลามีท่านปดเมื่อปดบานพุ่นละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปลาเข็งหอยกัดกินมัดตามัน มันอยู่บ่ล่ะลูก
อยู่อยู่ครับพ่อ
คือสีแห้ง มันตีดแหแล้วมันบึ้มบั้มมานี่เด้นี่
ฮึบ ฮึบ
จังหวะ
ฮึบ
เป็นเหงาเหงาเหงา ซ้อนซ้อนมันกัน มันเฮามีลมเนี่ยนี่มันเดอะเดอะซื่อๆมันร้องไปนะมันนี่ โอ้ <laughs> มันมีได้อยู่เด้ออันนี้นี่ มันมันไปแล้วตัวใหญ่ๆนั่นนะ เห็นแต่วี่หางเวิบเวิบอยู่ตอนนั้น มันเฟ้อไปน้ำด่างเลยไหม โอ้โห
จึงแหผู้เดียวก็บ่นั่นเนาะครับเนาะ ก็ต้องมีผู้แบบตึ๊บ ๆ ๆ มันจั่งสิเป็น <laughs> ม่วนไปนำกันเนาะครับ
มันต้องได้หลายคน
ปลาเข็ง ป๊าดโถ
พูดอ่ะโอ้ย ครับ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 
<laughs>
โคตรเป็นยินเลยแหละ
เอ้ย หย่อนซ่อนแท้สิ ลึกพี่ลึกเสื้อมองมากมีเมื่อนี้แล้วพี่น้องเลย นั่นนี่สมัยก่อน
โอ้โหปลาเข็ง โอ
เออ้
ย
ยกแห้งมีได้ครับ
หนัก
ย่านข้าวด่างหัก
โอ้ มาเบิ่งไกลๆหลายครับไปที่นี่ครับ เอาเลยครับพ่อ
มีแม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ย เมื่อคือแม่บ้านปวด แม่บ้านก็ถึง
<laughs> แม่บ้านปลด
ถึงแพ็ค
เพิ่นสิปลดบ่อยู่บ่ล่ะครับพ่อ
อืมถึงแพ็คเกี่ยวแมงดาส่งจักเล็ดเลยดีพี่น้องเอา
ครับผม
เอาผู้อันละ
ครับพ่อ
โอ้โหปลากลุ่มใหญ่ กูนะติดปลากลุ่มนำ
ปลากุมบ่อนคือแขแข้งหางผมก็จำจำบ่ได้หมดปานใดครับ ปลาคอน้อยก็มีครับพ่อ
แม่น รีบถอดปลาคอ ฮะ เก็บไปน้ำเดียวนี่ละถ้ามือปดอยู่แต่บ้านหมดละครับพี่น้องบ้าน นี่ โอ้เด็ก
ติดของดีนะความครับ
ชื่อเลยลูก
แม่นแม่นแม่นแมงดาวนะครับ
อุ้ยแม่นตัวน่ะเอาไหมลูก
<laughs>
โอ้มีไปสิเด้อแล้วล่ะมันห้องละ
เบิ่งครับ
โอ้คือแน่นอนเถอะ
แมงดาก็ติดด้วยครับ
ได้ฮอตแมงดาพี่น้องเอ้ย
เอาไปตำป่นเอาไปตำเจียวใส่กัน
หมานนี่ดีตัวนี้ไหม
เบิ่งเนี่ยครับ
ลึกลึก นี่ออกไปสิเด้อตอนนอนลูกอยู่แล้ว
ครับ
ต้องให้มันมาจับซื้อได้ตาม โอ้ห้องอยู่แหละห้องอยู่
ครับ
เพราะหรือว่ามันมีในห้อง หอยมันฮักกินปลาพี่น้องเอ้ยปุ้มปุ้มอยู่คนน่ะ
นี่ครับเบิ่งครับ เต็มด่างเลยครับ ติดข้างโคกมีอยู่ตัวหนึ่งครับ
สุดแล้วได้ครับพี่น้องบ้านนี้เดี๋ยวลากออกเขาเบิ่งกันเด้อ
คุณโอ้ หลายคักหลายเนี่ย โอ้ย
สอนว่าพี่น้องคนน่ะ
เรื่องเดียว โอ้
อือ
เดี๋ยวไป
วันนี้ละเมื่อปลดอยู่บ้านมาได้ครับพี่น้อง
เบิ่ง ครับ นี่ครับพี่พี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับ
มาหอดบ้านแล้วได้พี่น้องบ้านนี้เทให้เบิ่งกันเด้อ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
ป๊าดโต๊ะ
หาทางปัดได้หลุดทั้ง
อ่ะอันนี้ปลาเบสบ่
ฝาทั้ง
ทั้งไอ้
นี่แล้วฝาถือมองถือด่างตัวนี้
แห
สวัสดีค่ะ
นี่แต่ตัวงามๆเลย
ปลา
แต่ว่า
ครับพี่น้อง
บูครับ
ซ้ายไปเมื่อวานนะจนนั่งหลับ
เอาปะ ปลาดุกไงขึ้นมาโชว์ก่อนเด้อ
บ่ได้บ่ใช่เมื่อวาน
มันก็เพิ่นยังบ่ได้เริ่มสูบไหม
ครับ
ปลาดุกว่ามันสี่ตัวได้เนาะลูก
นี่ครับ
ปลาดุกติดด่างบ่พ่อ
มาดู
แม่นลูก
บุย
ปลาค้อใหญ่อีก
โอ้ นี่ปลาคอใหญ่ตำเหยี่ยมหางแล้วมันเป็นของด่างไซ
คอใหญ่ <laughs> ทับเหยียบหางมันเสด็จไปตำด่างได้เสีย
ตำ
มอไซค์นี่แหม
พี่ครับทางนี้ก็มีมันธรรมดาได้ครับพี่น้อง
ถ้าสิบ่ได้เฮ็ดปลาแดดเดียวขาย้บ่
โอ ย
เฮ็ดปลาแห้งขาย
มีขายละลูกไว้เพื่อพี่น้องกินเพื่อมากก็ได้กินเด้อ
ห่วย
มาเด้อครับพี่น้องเยอะปีงฝาเยอะต้มฝาคนน่ะ มันธรรมดาได้ครับคนน่ะ
ครั้งแรกเลยเด้นี่
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
อุกใจเลยว่าสิเฮ็ดจั่งใด
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามมองกับลูกเขยครับถึงว่านแหครับมื้อนี้
อืมเอาทุกอย่าง
โอ้หมานเป็นพิเศษเลยครับมื้อนี้
อืม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับอา
ค่ะ
จับกล้องให้ตำ
เอ้าแล้วอัน ได้เบ็ดบ่
ขอบคุณครับ เบ็ดข้างโคกครับ <chuckles>
เบ็ดข้าง